สวัสดีค่ะ พบกันช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้การดูแลการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ด้วยมือของเราเราจะทำได้ยังไงนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปดูได้เลยค่ะ
ตัวอย่างของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างให้เด็กๆมาเรียนรู้ สิบ วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ใช้ผ้าแทนการใช้กระดาษเช็ดชู่ สอง ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น และยังลดปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะ สาม ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกเวลาไปซื้อของ สี่ ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าหรือตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ห้า ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ควรแยกขยะก่อนที่เราจะทิ้งลงถังขยะกันก่อนนะคะ หก ไม่เปิดน้ำและไฟฟ้าทิ้งไว้โดยไร้ประโยชน์นะคะ เมื่อเราใช้น้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องปิดน้ำและไฟนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัวไหนนะคะ เราก็ถอดปลั๊กค่ะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ต้องสำรวจบ้านนะคะว่าเราปิดไฟหรือยัง และถอดปลั๊กที่ไม่ได้ใช้หรือยังนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ควรทานอาหารให้หมดจานค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ไม่ควรทิ้งน้ำเสียหรือขยะลงแม่น้ำลำคลองนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ไม่ควรเผาขยะหรือเศษไม้เศษหญ้านะคะ ที่สิบนะคะ รักษารถยนต์ด้วยการเปลี่ยนไส้กรอง ไส้กรองอากาศที่สกปรกนะคะ จะทำให้การไหลของอากาศที่สะอาดทำได้น้อยลง มีผลต่อการเผาไหม้ของรถยนต์ด้วยค่ะ